สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการให้น้ำทุเรียนแบบใช้ฝักบัวรด โดยที่เราปลูกจำนวนน้อย ปลูกไม่ถึง สิบ ต้น เราไม่ได้ตั้งสปริงเกอร์นะครับ วิธีง่ายๆ ถ้าเป็นดินในโซนภาคอีสานนะครับอ่าอ่าโซนภาคอีสานกลาง อีสานเหนือนะครับ แต่ถ้าเป็นภาคโซนภาคอีสานใต้แถวจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีฝั่งนั้น ดินเขาจะเป็นดินที่ซึมซับน้ำได้ง่ายนะครับ แต่ดินแถวจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคาม พวกนี้นะครับจะเป็นดินที่ล้วนแล้วก็มีความแข็งนิดนึงนะครับ วิธีง่ายๆ ถ้าเราอยากให้รู้ว่าให้น้ำมันลงไปถึงรากข้างล่างหรือเปล่านะครับ เราทำวิธีนี้ได้เลยครับ เจาะนะครับใช้ไม้เจาะเป็นรูเลยครับ วิธีเจาะง่ายๆคือมันจะมีเบ้าของการอของต้นทุเรียน เราอย่าเจาะให้โดนเบ้านะครับ อย่าเจาะให้โดนเบ้า เจาะใกล้ได้นะครับ แต่อย่าเจาะให้โดนเบ้า เจาะลงไปลึกๆเลยครับ เจาะลงไปจนถึงรากรากสุดท้ายเลยครับ เจาะ เจาะ เจาะทีๆครับ เจาะ เจาะจนรอบเลย เจาะทีๆจนรอบเลยนะครับ ทุกคนถามว่าเจาะทำไม แน่นอนครับ การรดน้ำด้วยมือ การรดน้ำด้วยฝักบัว มันจะไม่ชุ่มเท่าการรดน้ำด้วยสปริงเกอร์ครับ วิธีเจาะแบบนี้คือน้ำมันจะไหลลงไปถึงรากสุดท้ายของต้นทุเรียนเลยครับ มันจะทำให้ทุเรียนทั้งเบ้ามีความฉ่ำมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะรดให้ดูนะครับ น้ำมันก็จะไหลลงไปในรูครับ พอน้ำไหลไปในรู เนี่ย สังเกตเลย รดไปให้เต็มรูเลยครับ คือรดน้ำให้เต็มรูแบบนี้แล้ว แล้วน้ำมันจะซึมลงไปเองของมันครับ อันนี้คือเทคนิคการรดน้ำทุเรียนง่ายๆให้รอดนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาดูวิธีการฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ